สวัสดีครับผมครูณัฐวัฒน์ วงษาครูประจำแผนกวิชาช่างยนต์หรือเครื่องกล วิทยาลัยเทคนิคจุฬาภรณ์ลาดขวางผมเชื่อว่าการศึกษาระบบอาชีวศึกษา ไม่ได้สอนแค่คนประกอบอาชีพแต่เป็นการสร้างโอกาสและเปลี่ยนแปลงอนาคตของเด็กคนหนึ่ง การจัดการเรียนรู้ของผมคือใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กเนื่องจาก ที่บ้าน มีการเปิดอู่บริการรถยนต์ในการซ่อมบริการยานยนต์ ได้มาพัฒนาบูรณาการเด็กในการจัดการเรียนการสอนโดยการปฏิบัติจริง เน้นการสอนแบบโครงการเป็นฐาน ให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้กับตัวรถจริง บรรยากาศจริงในการเรียนรู้แบบมาตรฐานของศูนย์บริการผลงานที่โดดเด่นและ ที่แสดงถึงประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลในการปฏิบัติหน้าที่ คือ ได้เป็นครูควบคุมทีมนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขัน ทักษะงานยานยนต์แก๊สโซลีน ระดับชาติ ได้รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะงานยนต์แก๊สโซลีนระดับชาติครั้งที่ 32 ประจำปีการศึกษา 2566 ที่จังหวัดสุพรรณบุรี และจากความทุ่มเทความเสียสละการสร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัย และการเสียสละ ให้กับนักเรียนนักศึกษา ได้รับคัดเลือก รับรางวัลครูดีศรีสกสค ประจำปี 2567 งานล่าสุด ได้รับ โอกาสเข้าร่วมแข่งขัน ทักษะ ครูช่างยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย ได้รางวัลชนะเลิศในการแข่งขันซึ่งเป็นรางวัล แสดงถึงความรู้ความสามารถเฉพาะด้านและเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนนักศึกษา สิ่ง ที่ ภาคภูมิใจ สิ่งที่ดีใจที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่ครูคือเห็นนักเรียนนักศึกษานำความรู้ความสามารถไปต่อยอดไปพัฒนาตนเองในการสร้างอาชีพหรือการประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงครอบครัวหรือสร้างครอบครัวเขาได้ ขอบคุณคณะกรรมการ ที่ให้โอกาสผมได้นำเสนอสิ่งที่ผมรักและทุ่มเท ผมจะพัฒนาตัวเองและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะไปพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ และมีความมั่นคงต่อไปครับ